ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของกระผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับวันนี้ มาในส่วนของหลักหน่วยบนครับ ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนี่เป็นเพียงแค่แนวทางการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 เท่านั้นนะครับสำหรับสูตรนะครับผมไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับเนื่องจากมีผู้ที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมจะเริ่มต้นจากวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ไปจนถึงงวดวันที่ 1 ธันวาคมการวิเคราะห์เจาะลึกในส่วนของหลักหน่วยบนจะเป็นยังไงนะครับวันที่ 16 มิถุนายนนี้ 2564 นี้ผลรางวัลนะครับผมก็จะใช้บวกกันตามสูตรนะครับงวดนี้อาจจะไม่มีการนับ นะครับเพราะว่าผลรางวัลจะบวกกันตามสูตรนะครับสูตรที่มีผลรางวัลบวกกันก็จะได้ตัวเลข 6 หลักออกมา เป็นหลักหน่วยบนนะครับผลรางวัลในแต่ละงวดบวกกัน นะครับตามสูตรได้ตัวเลข 6 หลักออกมาผลรางวัลในแต่ละงวดบวกกันตามสูตรได้ตัวเลข 6 หลักออกมานะครับสำหรับ หลักหน่วยบนนี้ผมขอเริ่มต้นนะครับในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เป็นสูตรที่แม่นยำมากนะครับหลักหน่วยบนนี้ยาวเหยียดยังไม่มีวันตายยังไม่มีการ ผิดพลาดแม้แต่งวดเดียวครับ1 กรกฎาคมสูตรคำนวณได้หลักหน่วยบน 4 5 6 7 8 9 ครับผลรางวัลคือ 5 1 7 2 9 หน่วยบนคือ 7 วันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ครับหลักหน่วยบนตัวเลขที่คำนวณได้ 0 1 2 3 4 5 ผลรางวัลคือ 7 2 5 7 0 หน่วยบนคือ 5 ครับ วันที่ 1 สิงหาคม 2564 ตัวเลขหลักหน่วยบนที่คำนวณได้ 6 7 8 9 0 1 ครับผลรางวัลคือ 2 6 1 6 9 หน่วยบนคือ 1 ครับ วันที่ 16 สิงหาคม 2564 ตัวเลขที่คำนวณได้ในส่วนของหลักหน่วยบนคือ 901234 ครับผลรางวัลคือ 75023 หน่วยบนคือ 0 ครับ วันที่ 1 กันยายน 2564 นะครับตัวเลขที่คำนวณได้คือ 456789 ผลรางวัลคือ 47579 นะครับหน่วยบนคือ 5 ครับ มาตามนัดครับวันที่ 16 กันยายน 2564 ตัวเลขที่คำนวณได้คือ 123456 ผลรางวัลคือ 93590 หน่วยบนคือ 5 ครับ วันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะครับตัวเลขที่คำนวณได้คือ 901234 ผลรางวัลคือ 17183 หน่วยบนคือ 1 ครับวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับตัวเลขที่คำนวณได้คือ 234567 ผลรางวัลคือ 37238 หน่วยบนคือ 2 ครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ตัวเลข 6 ตัวที่คำนวณได้หลักหน่วยบนคือ 789012 ครับผลรางวัลคือ 03795 หน่วยบนคือ 7 ครับ นะครับตัวเลขที่คำนวณได้นะครับทั้ง 6 หลักนะครับหลักหน่วยบนนะครับอธิบายให้ฟังกันแบบง่ายๆชัดเจนครับ สูตรหลักหน่วยบนนี้ตัวเลขทั้ง 6 ตัวนะครับที่ผมคำนวณลงให้ในแต่ละงวดนะครับว่ามันมาจากไหน 6 ตัวในแต่ละงวดนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือมันจะมีสูตรนะครับสูตร ผลรางวัลนี้จะบวกกันตามสูตรอยู่แล้วนะครับผมขอไม่เปิดเผยสูตรนะครับบวกกันตามสูตรปุ๊บก็จะได้ตัวเลขออกมานะครับผลรางวัลในแต่ละงวดบวกกันตามสูตรแล้วก็จะได้ตัวเลข6ตัวออกมาผลรางวัลในแต่ละงวดบวกกันตามสูตรนะครับมันก็จะมีสูตรของมันอยู่บวกกันแล้วได้ตัวเลขในงวดถัดไปคือหลักหน่วยบนนะครับดังนั้นตัวเลข6ตัวนี้ ถ้าไปพัวพัน นะครับถ้าไปพัวพันนะครับในส่วนของหลักหน่วยบนคือตัวเลขที่ผมขีดอยู่ทั้งหมดนี้นะครับบนก็จะมีตัวเลขอยู่3หลักนะครับหน่วย10ร้อยหน่วย10ร้อยหน่วย10ร้อยดังนั้นสูตรหน่วยบนนี้ตัวเลข6ตัวที่คำนวณออกมาถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งมาพัวพันกับหลักหน่วยบนนะครับผลตอบแทนจะได้รับผลรางวัลตอบแทนทันที นี่คือการคำนวณหลักหน่วยบนแบบง่ายๆนะครับการวิเคราะห์เจาะลึก หลักหน่วยบน หลัก10บน นะครับแล้วนำไปประกบชุดกันเพื่อตัดให้ตัวเลขแคบลง นะครับเดี๋ยวท่านคอยดูนะครับผมจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการประกบชุด2ตัวบนตรงๆจะทำให้ตัวเลขที่ท่านเห็นอยู่นี้ นะครับว่าตัวเลข6หลักนะครับ10บนก็จะเห็นอีก6หลัก นะครับไปประกบกันโดยนำรูด3ตัวบนมาตัดให้ตัวเลขการประกบชุดให้แคบลงนะครับเดี๋ยวคอยชมกันครับชมไปเรื่อยๆนะครับอย่าคิดว่าตัวเลขมันเยอะนะครับเดี๋ยวผมประกบชุดให้ดูแล้วท่านจะถึงบางอ้อแล้วท่านจะมีความสุขแล้วท่านจะมีโอกาสถูกรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับสำหรับไปต่อนะครับหน้าที่2สำหรับหลักหน่วยบนงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน 2564 หลักหน่วยบนที่อาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยคำนวณได้คือ 901234 ครับ ผลรางวัลคือ 76157 หลักหน่วยบนคือ 1 ครับ นะครับสำหรับวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ครับคำนวณออกมาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับสูตรหลักหน่วยบน ตัวเลขที่คำนวณได้ครับ ผมวงกลมอยู่นี้คือ 8 9 0 1 2 3 ครับ ตัวเลขที่ผมคำนวณได้นะครับคือ 890123 ฝากไว้พิจารณาครับสำหรับหลักหน่วยบนในวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวย และช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ของผมทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปต่างๆ ที่ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม วันที่ 1 ธันวาคมนี้ วันที่ 1 ธันวาคม 2564 นี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ